สวัสดีทักทายตอนเย็นจ้า ก็จะนอนแล้วเนาะ อาบน้ำเรียบร้อย ก็อากาศมันร้อนจะแห้งเร็วค่ะ ถ้าอยากมันแห้งเร็วก็ไปใส่พัดลมเนาะ แห้งเร็วมาก มันก็จะเวลาเราลอกออกมันก็จะเป็น เพราะว่ามันต้องลอกออกเนาะ เวลามันแห้งมันก็สิ เพราะว่าหน้ามันจะตึงเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบ ซื้อมาหลายอยู่เด้อจ้ะ ใครอยากมัก มักอะมาลอกออกเป็นแผ่นจ้ะ มันก็จะเวลาเราลอกออกมันก็จะเป็น อากาศมันร้อนจะแห้งเร็วค่ะ ถ้าอยากมันแห้งเร็วก็ไปใส่พัดลมเนาะ แห้งเร็วมาก มาร์กหน้าทองคำเพิ่นบอก เพราะว่ามันต้องลอกออกเนาะ เวลามันแห้งมันก็สิจะขอมามาร์กหน้าก่อน ก่อนนอนเนาะ สักยี่สิบนาทีเนาะ ก็จะมักมักไว้หลายอยู่จ้ะ อากาศมันร้อนจะแห้งเร็วค่ะ ถ้าอยากมันแห้งเร็วก็ไปใส่พัดลมเนาะ แห้งเร็วมาก เพราะว่าหน้ามันจะตึงเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบ เพราะว่ามันต้องลอกออกเนาะ เวลามันแห้งมันก็สิจบแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ มาร์กหน้าทองคำเพิ่นบอก หยุดสวย เราก็ต้องสวย ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะแห้งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอากาศมันก็บ่ค่อย สิวเสียน สิว สิวมันก็จะหลุดออกมาด้วยเนาะ เราต้องโปะไว้หนาๆเนาะ มาร์กหน้าทองคำมันบอก เพราะว่าหน้ามันจะตึงเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบ มันก็จะเวลาเราลอกออกมันก็จะเป็น ซื้อมาหลายอยู่เด้อจ้ะ ไผอยากมัก มักอะ มา จะขอมามาร์กหน้าก่อน ก่อนนอนเนาะ สักยี่สิบนาทีเนาะ นี่ยิ้มได้อยู่จ้ะ แต่ว่าจักหน่อยห้ามยิ้ม <laughs> ยิ้มไม่ได้ อีกหน่อยยิ้มไม่ได้ ลอกออกเป็นแผ่นจ้ะ มาร์กหน้าทองคำมันบอก เพิ่นบอกว่าผู้หญิงห้ามหยุดสวย เราก็ต้องสวย สิวเสียน สิว สิวมันก็จะหลุดออกมาด้วยเนาะ เราต้องโปะไว้หนาๆเนาะ มันก็จะเวลาเราลอกออกมันก็จะเป็น มาร์กหน้าทองคำเพิ่นบอก นี่ยิ้มได้อยู่จ้ะ แต่ว่าจักหน่อยห้ามยิ้ม <laughs> ยิ้มไม่ได้ อีกหน่อยยิ้มไม่ได้ จบแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะแห้งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอากาศมันก็ บ่ค่อย มาร์กหน้าทองคำเพิ่นบอก ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะแห้งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอากาศมันก็ บ่ค่อย ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะแห้งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอากาศมันก็ บ่ค่อย ลอกออกเป็นแผ่นจ้ะ เพราะว่ามันต้องลอกออกเนาะ เวลามันแห้งมันก็สิ เพราะว่ามันต้องลอกออกเนาะ เวลามันแห้งมันก็สิจบแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ จะขอมามาร์กหน้าก่อน ก่อนนอนเนาะ สักยี่สิบนาทีเนาะ